สวัสดีครับเพื่อนๆทางเฟซทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2563 นี่อากาศกำลังเย็นสบายพอดีเลยนะครับ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 นะครับก่อนที่จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวกันนะครับ ใครที่มีสระน้ำตามหัวไร่ปลายนาก็ลองมาปล่อยปลาไว้กินกันนะครับ ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเราจะได้มีปลาย่างกินกันนะครับสำหรับผมนะครับสระน้ำผมมีสระน้ำอยู่นะครับ แต่ว่าผมปล่อยปลาในกระชังนะครับ ลองทดลองปล่อยในกระชังนะครับ กระชังที่มีความกว้างขนาด 3 เมตร ยาว 5 เมตร แล้วก็ลึกไป1เมตร20เซนติเมตรนะครับ ผมได้ปล่อยปลาทับทิม 100 ตัวนะครับ มีปลาหมอเทศ 300 ตัว แล้วก็ปลาดุกอุย 300 ตัวนะครับ ผมปล่อยให้อยู่ในกระชังประมาณนี้ ดูซิว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนะครับ ในกระชังประมาณนี้ แล้วก็จำนวนปลาประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผม ปล่อยลงนะครับได้ปล่อยปลาเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะครับ และประมาณอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ลองมาติดตามผลดูซิว่าปลาที่ผมปล่อยให้อยู่รวมกันนะครับ ในกระชังประมาณนี้มันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เรามาติดตามผลกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย See you later. Bye for now.